เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยน grip ต้องพันยังไงนะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับรองด้านในสุดนะบางคนเนี่ยจะใช้เป็นตัวเทปพันสายไฟสีดำนะครับแต่ว่าผมไม่มีนะผมมีแต่เจ้านี่นะครับผมก็จะใช้เจ้านี่แหละพันข้างล่างก่อน ไอตัวนี้จะพันง่ายหน่อยเพราะว่า มันยาวนะสองรอบก็พอ ไม่ต้องหนามากนะครับเพราะว่าเรามีอย่างอื่นด้วยเขาก็จะได้ ด้านในแล้วเวลาเราเล่นเหงื่อเราอ่ะมันจะได้ไม่ลงไปในไม้นะไม้เราจะได้ไม่หักตรงข้อต่อนี้นะ ไม้มันจะได้ไม่ผุตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ cushion cushion อ่ะมันจะเป็นโฟมนุ่มๆแบบนี้ เราก็จะลองไปให้ไม้เรา มีความนุ่มนั่นเองใครชอบนุ่มๆก็พันให้มันหนาหน่อยนะแต่ผมไม่ค่อยชอบพันให้มันนุ่มเท่าไหร่ผมก็จะพันบางๆนะด้านในก็เรียบร้อยแล้วนะแล้วอันนี้ก็จะเป็น grip ที่เราจะเปลี่ยนกันพันไปปกติได้เลยนะครับเพราะว่าข้างล่างเราเตรียมไว้หมดแล้วนะ ทำไมผมไม่ลองด้านล่างให้มันนุ่มๆนะเวลาผมตีแบดนะมันจะมีแบ็คแฮนด์กับโฟร์แฮนด์ตัวไม้เนี่ยมันจะมีร่องไม้นะมันก็จะต้องสัมผัสตรงที่ร่องไม้เราก็จะได้ไม่หลงทิศของหน้าไม้นั่นเองโอเคเรียบร้อย ปิดยางไม่ให้มันถอยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีไม้แบตนุ่มๆไว้ตีแบตแล้วนะนี่คือนุ่มเลย เนาะ นี่สวยๆ2อัน